วันนี้พลเอกดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเพื่อติดตามการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี 2567 ในการนี้องคมนตรีได้รับฟังแนวทางการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาท้องถิ่นที่สอดคล้องกับบทบาทภารกิจตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์มีวิสัยทัศน์ในการเป็นมหาวิทยาลัยแห่งความร่วมมือที่ขับเคลื่อนด้วยศาสตร์พระราชาสู่คลังปัญญาเพื่อการพัฒนาการศึกษาชุมชนและสังคมอย่างยั่งยืน ในปี 2567 มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ได้รับการจัดสรรงบประมาณจำนวน 9 โครงการหลักในพื้นที่เป้าหมายในจังหวัดปทุมธานี จังหวัดสระแก้ว และส่วนหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีผลลัพธ์ที่คาดหวังได้แก่การยกระดับคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจฐานราก การส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของชุมชนสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ การลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในพื้นที่ และการใช้องค์ความรู้ทางวิชาการมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นสู่ห้างสรรพสินค้า ท่านได้รับฟังกระบวนการพัฒนาและยกระดับสมรรถนะภาษาอังกฤษให้แก่นักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ทั้งในระดับมาตรฐานกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม โดยมุ่งเน้นเฉพาะสาขาที่ต้องมีสมรรถนะภาษาอังกฤษเฉพาะทางเป็นพิเศษ ทั้งได้รับฟังการบรรยายสรุปการยกระดับกระบวนการผลิตครูตามรูปแบบการผลิตบัณฑิตและพัฒนาครูฐานสมรรถนะของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศที่ได้รับการยอมรับจากคุรุสภา โอกาสนี้องคมนตรีได้เยี่ยมชมการยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะครุศาสตร์ที่จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการผลิตและพัฒนาครูฐานสมรรถนะและคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มีจุดเด่นด้านห้องปฏิบัติการทางอาหารที่มหาวิทยาลัยเล็งเห็นความสำคัญของการผลิตกำลังคนที่จะนำซอฟต์พาวเวอร์อาหารไทยสู่สากล